ในโลกที่อะไรๆก็ก๊อปปี้ได้ง่ายไปหมด เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าอันไหนคือของจริง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงไอเดียสุดล้ำที่พยายามจะแก้ปัญหานี้ โดยใช้สิ่งที่เบสิกที่สุดในจักรวาลเลย ก็คือพลังงานนี้แหละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูป เพลง หรือเอกสารอะไรก็ตามเนี่ย แค่คลิกไม่กี่ที เราก็ทำสำเนามันได้เป็นล้านล้านๆครั้งเลยจริงไหมครับ แทบไม่มีต้นทุนอะไรเลย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่มันก็สร้างปัญหาใหญ่มากๆขึ้นมาเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาเราพูดถึงเรื่องเงิน ปัญหานี้เขามีชื่อเรียกเท่ๆเลยนะครับว่า Double Spending Problem หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือปัญหาการใช้เงินซ้ำซ้อนนั่นแหละครับ คือถ้ามีคนส่งไฟล์เงินดิจิทัลมาให้เนี่ย เราจะแน่ใจได้ยังไงล่ะว่าเขาไม่ได้แอบเก็บสำเนาไว้ แล้วก็ส่งไปให้คนอื่นอีกรอบ โอ้โห นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่สุดๆเลย ที่ทำให้การสร้างเงินดิจิทัลแบบไม่มีตัวกลางมันเกิดขึ้นไม่ได้สักที เอาละครับ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่า Proof of Work มันเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไงเนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูกันนิดนึงว่าที่ผ่านมาเขาแก้ปัญหานี้กันแบบไหน วิธีแก้แบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันดีเลยก็คือ ก็ต้องมีคนกลางที่เราไว้ใจได้สิครับ อย่างเช่นธนาคารไง ให้เขามาคอยทำหน้าที่ตรวจสอบ ยืนยันทุกธุรกรรม คอยจดบันทึกว่าเงินก้อนนี้ถูกใช้ไปแล้วนะ ห้ามใช้ซ้ำ ซึ่งระบบนี้มันก็ work นะครับ แต่มันก็มีจุดอ่อนสำคัญเลยคือ เราต้องเชื่อใจ ต้องพึ่งพาสถาบันตัวกลางพวกนี้แบบ100%แล้วถ้าเราอยากจะสร้างระบบที่ไม่ต้องไปเชื่อใจใครเลยล่ะ มันจะเป็นไปได้ไหม คำตอบของเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่ในหลักการพื้นฐานมากๆของมูลค่าที่เราทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนี่แหละครับ ลองดูการเปรียบเทียบนี้สิครับ น่าสนใจมาก ทองคำกับเงินกระดาษ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทองคำถึงมีค่า คือมันไม่ใช่แค่เพราะว่ามันหายากนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ กว่าจะได้ทองคำมาแต่ละนิดเนี่ย มันต้องใช้พลังงาน ต้องใช้ทรัพยากรในโลกจริง ๆ แบบมหาศาลเลย ทั้งขุด ทั้งสกัด มันคือต้นทุนที่จับต้องได้จริง ๆ ในทางกลับกันเงินกระดาษล่ะครับ พิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ แทบไม่มีต้นทุนเลย โอ้โห นี่คือความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลยนะ หลักการแบบนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า unforgeable costliness หรือแปลตรงๆก็คือต้นทุนที่ปลอมแปลงไม่ได้ มันเป็นไอเดียที่ว่ามูลค่าที่แท้จริงของอะไรสักอย่างเนี่ยมันพิสูจน์ได้ด้วยต้นทุนในโลกจริง ๆ ที่เราต้องจ่ายไปเพื่อสร้างมันขึ้นมา ซึ่งเป็นอะไรที่โกงกันไม่ได้ เสกขึ้นมาลอยๆไม่ได้ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เมื่อโลกดิจิตอลในที่สุดก็ค้นพบวิธีที่จะสร้างต้นทุนที่ปลอมแปลงไม่ได้ในแบบของตัวเองขึ้นมาจนได้ โจทย์ใหญ่ที่ Satoshi Nakamoto ผู้สร้างบิตคอยน์ต้องขบให้แตกก็คือ แล้วในโลกดิจิทัลล่ะ ที่มันไม่มีอะไรให้ขุด ไม่มีอะไรให้จับต้องเป็นชิ้นเป็นอันเลย เราจะไปสร้างต้นทุนที่ว่าเนี่ยขึ้นมาได้ยังไง และคำตอบที่เขาคิดออกมาได้ก็คือ ไฟฟ้าครับ ใช่แล้วครับ ไฟฟ้าที่เราใช้กันทุกวันนี้แหละ เพราะไฟฟ้ามันคือทรัพยากรจากโลกจริง ๆ ที่เราสร้างขึ้นมาฟรีๆไม่ได้ ปลอมแปลงก็ไม่ได้ มันเลยกลายเป็นเหมือนสะพานครับ ที่เชื่อมโลกดิจิทัลที่เหมือนจะไม่มีขีดจำกัด เข้ากับกฎฟิสิกส์ที่จับต้องได้ของโลกเรา กระบวนการนี้แหละครับที่เรียกว่า proof of work หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าการขุดนั่นเอง พูดง่ายๆนะครับ มันคือการให้คอมพิวเตอร์จากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมาวิ่งแข่งกันแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ยากมากๆ ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้มันต้องใช้พลังงานไฟฟ้าจริง ๆ แบบมหาศาลเลย แล้วใครล่ะที่แก้โจทย์ได้เป็นคนแรก คนนั้นก็เหมือนได้ยกมือบอกว่าเฮ้ ฉันทำงานแล้วนะ ฉันใช้พลังงานไปจริง ๆ นะ แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการเป็นคนยืนยันธุรกรรมชุดล่าสุด แล้วก็สร้างบล็อกใหม่เข้าไปในระบบ พอพูดถึงการใช้พลังงานมหาศาล หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เฮ้ย มันสิ้นเปลืองหรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ ว่าทำไมสิ่งนี้ถึงไม่ใช่การสิ้นเปลือง แต่กลับเป็นหัวใจของความปลอดภัยทั้งหมดเลย คือในมุมมองของคนที่เข้าใจระบบนี้นะครับ พลังงานทั้งหมดที่ใช้ไปเนี่ยมันไม่ใช่การสูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย แต่มันคืองบประมาณด้านความปลอดภัยครับ เป็นเงินที่จ่ายไปเพื่อรักษาระบบ รักษามูลค่าของเครือข่ายที่มันมหาศาลมาก ลองนึกภาพตามกันดูอีกทีนะครับ ถ้าเกิดมีใครสักคนอยากจะโกงระบบนี้ อยากจะย้อนธุรกรรม เขาจะไปแฮ็กเซิร์ฟเวอร์กลางที่ไหน ไม่มีครับ เพราะมันไม่มีตัวกลาง ทางเดียวที่พอจะเป็นไปได้ ก็คือเขาต้องรวบรวมกำลังประมวลผลของคอมพิวเตอร์ ให้ได้มากกว่า 51%ของทั้งระบบรวมกัน หรือที่เขาเรียกกันว่าการโจมตีแบบ 51% attack นั่นเอง แต่การจะทำแบบนั้นเนี่ย โอ้โห มันต้องใช้เงินทุนมหาศาลขนาดไหนครับ ทั้งซื้อเครื่องขุด ทั้งจ่ายค่าไฟเพื่อจะไปแข่งกับคนทั้งโลกเนี่ยนะฮะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย พลังงานทั้งหมดที่ทุกคนในเครือข่ายใช้รวมกันมันเลยกลายเป็นเหมือนกำแพงพลังงานที่สูงมากๆ แข็งแกร่งมากๆ จนทำให้การคิดจะโจมตีระบบ กลายเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มเอาซะเลยในทางเศรษฐศาสตร์ และทั้งหมดที่ว่ามานี้แหละครับ มันก็นำเรามาสู่บทสรุปที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆเลย คือในโลกที่ข้อมูลมันถูกบิดเบือนได้ง่าย เงินก็พิมพ์ขึ้นมาจากอากาศได้ Proof of Work ได้สร้างสิ่งที่มันทรงพลังมาก ๆ ขึ้นมาครับ นั่นก็คือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ทุกๆ ธุรกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้ถูกยืนยันด้วยคำพูดของใคร หรือลายเซ็นของใครทั้งนั้น แต่มันถูกประทับตราด้วยกฎของฟิสิกส์ผ่านการใช้พลังงานจริง ๆ ที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดที่อยากให้เข้าใจตรงกันเลยก็คือ การใช้พลังงานของ Proof of Work เนี่ย มันไม่ใช่บั๊กไม่ใช่ข้อเสีย แต่มันคือฟีเจอร์ที่สำคัญที่สุด มันคือสมอที่ตรึงโลกการเงินดิจิทัล ไว้กับโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าทุกอย่างมันถูกยืนยันด้วยพลังงาน ไม่ใช่ความคิดเห็นของใครคนใดคนหนึ่ง และนี่แหละครับที่อาจจะทำให้มันเป็นเงินที่ซื่อสัตย์ที่สุด เท่าที่โลกเคยมีมาเลยก็ได้ สุดท้ายนี้ ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ในวันที่โลกดิจิทัลของเรามันต้องการความจริงอะไรสักอย่างที่มันจับต้องได้ พิสูจน์ได้ บางทีการใช้พลังงานมันอาจจะไม่ใช่การสิ้นเปลือง แต่เป็นราคาที่เราจำเป็นต้องจ่าย เพื่อสร้างความจริงนั้นขึ้นมา หรือเปล่าครับ?